สวัสดีทุกผู้ชมครับ วันนี้จะมาดูการตี ขึ้นมาสิ ตีภารกิจ ตีได้ perfect shot 3 ครั้งนะครับ ก็จะอยู่ในกิจกรรมของ Secret Garden นะ คือ perfect shot 3 ครั้งเนี่ย เอาจริงจาก 3 หลุมเนี่ย พา 5 พา 4 พา 4 เนี่ย คือถ้าเราคิดเยอะอะเราจะเครียด แต่เราต้องไม่คิดเยอะ แล้วเราจะไม่เครียด แล้วเราจะผ่านได้ ถามว่าตีไม่เครียดยังไง ตีไม่คิดเยอะยังไง มาดูกันครับ เดี๋ยวตีให้ดู ตีไม่เครียด ตีสนุก สนุกแน่นอน มา ยังไงก็สนุก ตี perfect shot 3 ครั้ง ตียังไงให้สนุก มาดูกัน <laughs> จริงๆชอบนะ มันเป็นโจทย์ที่ง่ายมากเลย
다들 잘 치고 있을까?
ง่ายกว่าได้เบอร์ดี้2 หลุม 3 หลุมอีก
나도 잘해야지.
perfect shot 3 ครั้งเนี่ย ง่ายยังไง มาดู พูดเยอะอีก พูดเยอะอีก perfect shot 3 ครั้งจ้า ตียังไงก็ได้จ้า ครั้งที่ 1ผ่านไป ไม่น่าเชื่อ ครั้งที่ 1ผ่านไปจ้า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมฝึกมาเยอะด้วยก็ได้ ไม่แน่ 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 ครั้งที่ 2ครับผ่านไป ยัง ครั้งที่ 2ไม่ไป ครั้งที่ 2อ้าว ไม่โดนครับ ไม่โดน โอ้ ได้สนามดีมา ที่ 2ผ่านไปครับ ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3ฮึบเอ้ย เกือบได้แม่ อันนี้ perfect shot ยังได้ 1 ครั้งอยู่ครับ ยังได้ 1 ครั้งอยู่ เราจะตียังไงเอ่ยให้มันได้ perfect shot 3 ครั้ง ก็ตีอย่างนี้ไง เห็นไหมครับ บอกแล้วมันไม่ยากหรอก โอ้ โอสักครั้งแรกอย่างดีเลย ทำไมครั้งที่ 2ไม่มาสักที คือที่บอกว่ามันไม่เครียดเพราะว่า มันไม่จำกัดว่า จะต้องได้ อะไรนะ โอ้ย <laughs> จะต้องได้สกอร์เท่าไหร่ คือตีไป อ้าว โอ้อะไรเนี่ย แล้วก็ดีดออก คืออ่ะเอางี้ อธิบายก่อนดีกว่า อธิบายก่อนว่า คือตัวภารกิจอ่ะ มันบอกให้ว่า ทำยังไงก็ได้ให้ได้ perfect shot 3 ครั้งใช่ไหม แต่มันไม่ได้กำหนดเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งว่า คุณจะต้องจบที่สกอร์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนที่คิดเยอะก็คือจะตี อะไรวะ จะตี 3 ครั้งไปถึงหลุมเลยลงหลุม ตี 2 ครั้งลงหลุม 3 ครั้งลงหลุมปุ๊บ อ้าวจบครบ 3 สนาม อ่ะไม่ผ่าน ก็ต้องมาไล่ตีใหม่เนี่ย สำหรับผมแล้ว ตีมาตรงนี้แหละเอ้ยได้ไหมยังไม่ได้เห็นไหม มีโอกาสตีเยอะมาก ตียังไงก็ได้ให้มาได้ perfect shot 3 ครั้งเนี่ย คือตีแบบไม่ค่อยเครียดไง แต่ว่าไม่ใช่ว่าง่ายนะ ปึ๊บ ครั้งที่2แล้วเห็นไหม ครั้งที่2ละแต่ดูสกอร์ ตอนนี้ไกลมากบอกเลย เดี๋ยวเราไปตีตัวอื่นมากดีกว่าเนาะ อะไรอีกอะโอ้ เนี่ย อะไรเนี่ย อัปเดตใหม่มาแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย อ่ะ ตอนนี้ใช้เอรินตีไปละ2-2เนาะ เดี๋ยวไปตี ตัวอื่นดีกว่า เห็นไหม บอกแล้วมันไม่ต้องซีเรียส มันตีแบบสบายๆ เราไม่สนใจเรื่องสกอร์ เดี๋ยวดูนะครับว่าจบ3หลุมเนี่ยจะผ่านไหมเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราขอเคลียร์ หลุมนี้ก่อน เพื่อไปหาลูซี่หรือไม่ก็ มาติน่าดี อ่ะโอเค ดู9แล้วนะ พัดเลย ปั๊บบวกเท่าไหร่ บวก4เห็นไหมสกอร์แบบ over par หนักมากตี over par เลย โอ้ อย่างที่บอกคือเราไม่ซีเรียสไง เดี๋ยวเราเก็บ wormhole ตัวนี้แล้วก็ ไปลุ้น โอ้ย จังหวะไม่ดีเลยอัดคลิปตอนนี้ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ เดี๋ยวเก็บ wormhole ไปลุ้นมาติน่าตีดีกว่า น่าจะ perfect shot ทีเดียวจบ แต่ก็ไม่แน่นะ ตีตรงนี้อาจจะได้ perfect shot เลยก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม <laughs> ว่าแต่ อะไรนักหนาเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เนี่ยฮะ
본 실력 을 보여줄 까?
จังหวะไม่ดีเลยอัดคลิปไม่ดีเนี่ย จะอัดซ้ำรอบ2ก็ไม่ได้ด้วย ตีมาขนาดนี้ละ ไอ้ฮึบไม่โดน wormhole ไหม ไอพายุไหม อ่ะโอเค ตีตรงนี้แหละ ตียังไงก็ได้ ตีไปเรื่อยๆให้มันได้ perfect shot ยังไม่ได้ เราให้โอกาสลูซี่ถึงสักไม้7แล้วกันเนาะ ถอยมาถอยมาถอยมา อาจจะได้ตรงนี้ก็ได้ โอ้ยเลย reset บ่อยก็พอรำคาญ เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็เชื่อมต่ออยู่นั่นแหละ ปึ๊บ ก็ยังไม่ได้ สนุกสนานนะครับ ไม่ยาก เอ้ย ไม่ยาก ไม่เครียด แต่ตีไม่ค่อยโดนเหมือนกัน แต่ก็ตียากนะ 1 2 3 ฮึบ ให้ตายเสียโรบิน แต่ก็ไม่แน่นะ ผมว่า คือถ้าตีไม่แม่นจริงๆเนี่ย ไปไปมามา3ตัวนี้ก็ไม่จบนะ อาจจะต้องตีอีกรอบก็ได้ ใครจะไปรู้ ฮึบ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันจะไม่ผ่านจริงๆวะ เฮ้ย หรือมันจะไม่ผ่านจริงๆวะ
만두 구
เฮ้ยแย่แล้วเว้ยเฮ้ย จริงๆนะบางทีมันก็ไม่น่าเชื่อเนาะว่าอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย ไงวะเนี่ยเฮ้ยยังไงวะเนี่ย ปึ๊บชิบหายละ เฮ้ย ตัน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  หรือมันจะไม่ผ่านวะ ปึ๊บ ครบแล้ว แล้วก็สกอร์ double par พอดีบวก5ไปเลย ตอนนี้ ก็อยู่ที่9 over par หนักมาก แต่ไม่เป็นไร perfect shot เราสำเร็จไปละ skill โหดมาไหม skill มา เพื่อจะได้ skill มา เอ้าเมื่อกี้ไม่นับเหรอ ตายแล้ว ต้องมาลุ้น ตีหน้าซะละ1 2 3โอ้พอดีเป๊ะ <laughs> ฟลุกฟลุก โอเคโอเคฟลุกอ่ะ โอ้โห ฮึบ ปิ้ง เนี่ยโอเคไม่เป็นไรผ่านละ แล้วก็ผ่านละเคลียร์ละนะ ก็ ที่บอกเนาะ เราไม่ต้องซีเรียสอะไรมันมากมายนะขอแค่ตีให้ได้ perfect shot ไปตีตรงนี้เรื่อยๆคือมีโอกาสรู้สึกว่า เท่าไหร่อ่ะคนละ10 ครั้งเอ้ย9 ครั้งเนาะ9 3 27 27 ครั้งเนี่ยตีให้ได้ perfect shot 3 ครั้ง ตียังไงก็ได้ ลมประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้น มันก็ไม่ยากนะเพียงแต่เรามีโอกาสตี เรื่อยๆแค่นั้นเอง ตอนนี้ผ่านแล้วนะแต่ว่า จะลองอีกสักทีไม่ได้ไหม ปึ๊บก็ไม่ได้ พอละพอละพอละคลิปมันจะยาว จบสนามดีกว่า24นะครับ 24.5 ลบ 3 เท่ากับ 21เอามาเป็น 21.4 แล้วกัน โอ้เดี๋ยวมันเอียงไว้ ประมาณ 21.4 ปึ๊บก็ยังไม่ได้ ตุ๊ดตุ๊บตุ๊บ ลงไปหลุมไปซะ โอเค
아,부족 한 모습 보이기 싫었는데.
บวกไปเท่าไหร่เนี่ยบวก 1 สกอร์อยู่ที่10 over par เกินไปเยอะเลย แต่ก็อย่างที่บอกก็คือ
도전은 언제나 환영이에요.
ปิ้ง เคลียร์อ่ะ เนี่ยเห็นไหม ก็อย่างที่บอกครับก็คือมันไม่ได้ซีเรียสเรื่อง สกอร์เลยมันซีเรียสแค่ว่าตียังไงก็ได้ให้ได้ perfect shot 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกก็คือ1คนน่าจะมีโอกาสตีประมาณ9ครั้ง ก็9 3 27 27 ครั้งขอแค่3ครั้งเท่านั้น perfect shot ตีไม่ต้องซีเรียสมากครับแต่ก็ พยายามให้มาได้ก็แล้วกันเนาะ ประมาณนี้สนุกสนานครับสนุกสนาน จนได้ครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ มาตีเฮฮาสนามสุดท้ายต้องเป็น3เบอร์ดี้แน่นอนเลย ปัว ได้หาอ๋อได้ eagle หรือดีกว่าหนึ่งครั้ง ครั้งเดียว eagle เหรอ อันนี้ก็อันนี้สนามนี้ได้แค่ อันนี้ไม่แน่ใจจะได้ไหม ตอนนี้มีโอกาสได้ โอเค โอเคก็คลิปนี้มาดูตรงนี้ ตอนนี้กลายเป็น2 under par ละ ก็ถือว่ายากครับ พอละพอละพอละโอเค คลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ มาตีให้ดูว่าสนุกสนาน ตีง่ายๆอย่างนี้เลย อย่าไปซีเรียสเรื่องสกอร์ พยายามตียังไงก็ได้เนาะ ก็คลิปนี้ใครถูกใจชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ